แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสะสมความสำเร็จของตัวเองมาตั้งแต่ต้นยุค 90 และยืนระยะมานานกว่า 20 ปี ก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะวางมือไป แต่ก็ใช่ว่าในช่วงเวลาแห่งความยิ่งใหญ่นั้น จะสามารถดึงดาวเด่นมาสู่ทีมได้ตามใจชอบ สกู๊ปพิเศษจาก Thai score วันนี้ขอเสนอ 10 นักเตะหักอกป๋าเฟอร์กี้ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 อลัน เชียเรอร์ หัวหอกทีมชาติอังกฤษปฏิเสธที่จะร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นในสมัยที่เขาอยู่กับเซาแธมป์ตัน แต่เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เมื่อปี 1992 และอีก 4 ปีต่อมา เขาก็ตัดสินใจไปอยู่กับนิวคาสเซิลแทน ช่วงปี 1996 มีรายงานว่าฮอตช็อตต้องการไปร่วมทีมปีศาจแดง การเจรจาทุกอย่างคืบหน้าไปมาก แต่แล้วเชเรอร์ก็เลือกกลับไปอยู่กับนิวคาสเซิลทำให้อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องไปดึงตัวโอเล่ กุนนาร์ โซชามาแทน และสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 6 สมัย เอฟเอคัพ 2 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย อันดับที่ 9 เอเดน อาซา กองหน้าทีมชาติเบลเยียมน่าจะกลายเป็นขุนพลปีศาจแดงเมื่อปี 2012 ก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์ นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้และสเปอร์ก็เป็นทีมที่อยากได้ดาวรุ่งจากลิวคนนี้ไปเสริมทัพ แต่อาซาเปิดเผยว่าผู้ที่ให้คำแนะนำก็คือดิเยร์ ดร็อกบาและโจโค มีส่วนให้เขาตัดสินใจเลือกเชลซี และเมื่อปีศาจแดงชวดได้ตัวเป้าหมาย พวกเขาก็ไปคว้าชินจิคากาวะเข้ามาแทนที่ในที่สุด อันดับที่ 8 โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ มีรายงานว่าหัวหอกโปแลนด์รายนี้เดินทางไปคุยกับทีมถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2012 และเกิดความรู้สึกประทับใจมาก แต่ว่าดอร์ทมุนด์ปฏิเสธทุกช่องทางที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกมา หลังจากนั้นเลวันดอฟสกี้ก็ยิงให้ดอร์ทมุนด์ไปถึง 30 ประตู ช่วยให้ทีมได้แชมป์บุนเดสลีกา 2 สมัย ภายใต้การคุมทัพของเจอร์เกน คล็อปจากนั้นย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในอีก 2 ปีต่อมา ซึ่งถึงตอนนี้เลวันดอฟสกี้ก็ยิงประตูให้ทีมเสือใต้ไปแล้วมากกว่า 230 ประตูในช่วง 5 ปี อันดับที่ 7 พาทริก วิเอรา เฟอร์กี้ต้องการนักเตะที่เก่งที่สุดมาอยู่ในทีมของเขา ไม่เว้นแม้แต่ว่าจะเป็นกัปตันทีมของคู่แข่งอันดับหนึ่งในช่วงนั้นก็ตาม แมนยูไนเต็ดใช้ความพยายามถึง 2 ครั้งในปี 2001 และ 2003 โดยเฉพาะในครั้งหลังการเจรจารุดหน้าไปถึงเรื่องค่าเหนื่อยแล้วเพราะว่าขุมกำลังในแดนมิดฟิลด์นั้นขาดเดวิดเบคแฮมที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดทีมจึงจำเป็นต้องเสริมทัพขณะที่วิเอร่าเองก็เหลือสัญญากับทีมปืนใหญ่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่ในที่สุดอาร์เซนอลก็ออกมาประกาศว่าวิเอร่าต่อสัญญาออกไปอีก 4 ปีพร้อมกับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 70,000 ปอนด์เท่านั้นก็เป็นอันจบข่าว อันดับที่ 6 ริวันโด ในช่วงซัมเมอร์ของปี 1999 หลังจากที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ และริวันโดก็เป็นนักเตะบอลลงดอร์ในปีนั้นทำให้ทีมต้องการได้นักเตะระดับเกรด A บวกแบบนี้ไปร่วมทีมด้วย ในช่วงนั้นความสัมพันธ์ของริวันโดกับหลุยส์ฟานกาลที่บาร์เซโลนาก็ไม่ดีนักแต่จากปัญหาทั้งหมดก็ไม่เกินความสามารถที่บาร์ซ่าจะจัดการได้เพราะยังไงก็ตามริวันโดคือนักเตะที่ดีที่สุดที่พวกเขามีอยู่ในเวลานั้นและเป็นไปไม่ได้ที่ยอมยื่นหอกให้กับคู่แข่งในลำดับต้นๆของลีกยุโรปจึงตัดสินใจปิดทุกช่องทางการติดต่อ อันดับที่ 5 กาเบรียล บาติสตูตา ในยุค 90 เราจะได้ยินเรื่องราวของบาติสตูตาหัวหอกอันดับหนึ่งของอาร์เจนตินาในเวลานั้นกับแมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องทั้งสถิติและผลงานเป็นเครื่องการันตีถึงความเฉียบขาดด้านการถล่มประตูทำให้เขาเป็นที่โปรดปรานของเฟอร์กี้เป็นอย่างมากเหตุผลที่ได้รับการเปิดเผยในภายหลังว่าทำไมถึงไม่ย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงก็คือเขาชอบความเงียบสงบและรักที่จะอยู่กับฟิออเรนติน่ามากกว่าจึงอยู่ที่นั่นถึง 9 ปีก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับโรม่าในปี 2000 อันดับที่ 4 พอล แกสคอย มิดฟิลด์ร่างท้วมคนนี้คือนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษในยุคนั้นถือได้ว่าเป็นนักเตะระดับอัจฉริยะคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมานอกจากเรื่องของฝีเท้าก็คือแกสคอยจะหยุดการดื่มสุราได้หรือไม่แต่เฟอร์กี้ก็มีวิธีจัดการเรื่องนี้ได้แน่นอนและเขาต้องการเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ในปี 1988 เวลานั้นแกสคอยเพิ่งจะมีอายุ 20 ปีเท่านั้นและมีค่าเหนื่อยเพียง 25,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เฟอร์กี้ไปพักผ่อนที่มอลตาเทอร์รี่เวเนเบิลกุนซือของสเปอร์ก็ได้เข้าเจรจากับแกสคอยและนิวคาสเซิลสุดท้ายแกสคอยก็ตัดสินใจไปอยู่กับสเปอร์เป็นการปาดหน้าปีศาจแดงอย่างเจ็บแสบที่สุด อันดับที่ 3 โรนัลดินโญ่เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของปี 2003 ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ปีศาจแดงเสียเดวิดเบคแฮมไปให้กับเรอัลมาดริดและดูเหมือนว่าโรนัลดินโญ่จะได้เป็นขุนพลคนใหม่ของทีมปีศาจแดงด้วยเช่นเดียวกัน ปัญหาเดียวของพวกเขาก็คือบาร์เซโลนาอยากได้ตัวโรนัลดินโญ่ไปเสริมทีมด้วยและพวกเขาก็พลาดการได้ตัวเดวิดเบคแฮมเช่นเดียวกันจึงยอมทุ่มทุนมหาศาล 30 ล้านยูโรในเวลานั้นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงและเจ้าตัวก็เลือกที่จะไปอยู่ฝั่งสเปน แต่ว่าหลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ไปได้ตัวคริสเตียโน โรนัลโดเข้าสู่ทีมแทน ซึ่งถือว่าในที่สุดนี่ก็เป็นดีลที่ประสบความสำเร็จ อันดับที่ 2 ซีเนดิน ซีดาน ซีดานมีความตั้งใจที่จะย้ายออกจากบอกโดในปี 1996 ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งจะคว้าตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของฝรั่งเศส และเป็นที่จับตาของหลายสโมสรใหญ่ในยุโรป รวมทั้งแมนยูไนเต็ดด้วย ขณะเดียวกัน 1996 อังกฤษเป็นเจ้าภาพฟุตบอลยูโร และฝรั่งเศสก็ไปเล่นให้ดูถึงที่ แต่เฟอร์กี้ให้เหตุผลว่าซีดานยังไม่ใช่คำตอบของทีมในตอนนั้น ซึ่งทีมก็มีเอริกคันโตนาอยู่แล้ว แต่สุดท้ายซีดานก็กลายเป็นราชันแห่งยุโรป เขาไปคว้าแชมป์กับยูเวนตุส และพาฝรั่งเศสได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1998 และอันดับที่ 1 โรนัลโด หากนับกันถึงประสิทธิภาพของการเป็นศูนย์หน้า โรนัลโดมีทุกอย่างที่โลกฟุตบอลต้องการ และแมนยูไนเต็ดก็เคยเกือบจะได้ตัวเขามาแล้วครั้งหนึ่งสมัยที่เป็นดาวรุ่งอยู่ที่บราซิล แต่มีปัญหาเรื่อง Work Permit ทำให้ PSV Eindhoven ได้ตัวไปแทน จากนั้นทีมก็ยังแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่อง และในปี 1996 PSV โกงค่าตัวมหาศาลถึง 20 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงมากในตอนนั้น และมีทีมเดียวที่กล้าสู้ราคาก็คือบาร์เซโลนาจึงได้โรนัลโดไปร่วมทีม และเพียงในปีแรกเขาก็ตอบแทนเงินก้อนนั้นด้วยการยิงไปถึง 47 ประตู ก่อนที่จะกลายเป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของฟุตบอล